จะพูดถึงเรื่องพญานาคนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก วังแสนมนตรา วังแสนมนตราลานธรรมพ่อปู่องค์ดำแสนสิรินทาย่ามณีจันทร์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ต้องบอกว่าองค์เจ้าปู่เจ้าย่านี่ประทานนะครับ ต้องบอกว่าโชคลาภนะครับ ความสำเร็จธุรกิจการงานให้ผู้คนที่เดินทางมาขอพรที่นี่ มากนับครั้งต่อครั้งนะครับและต้องบอกว่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่นี่ต้องบอกว่าช่างลึกลับ มีมนต์ขลังและก็มีพลังนะครับ เจ้าปู่ดำแสนสิริจันทราในตำนานท่านคือนาคาธิบดีนะครับลำดับที่7นะครับขึ้นเป็นกษัตริย์นาคานะครับ ผู้เกรียงไกรเป็นนาคนักรบ มีพระบารมีมากนะครับ เป็นองค์พญานาคที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ มีวังเวียงอยู่ทะเลอันดามัน แต่ความเชื่อปัจจุบันนะครับ องค์เจ้าปู่ได้ขึ้นมาสร้างบารมีกับมนุษย์ และเชื่อว่าใครก็ตามนะครับที่ปี 2565 จะได้ขอพรท่านแสนสิริจันทราชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะธุรกิจการงานขอพรเรื่องใดๆก็สำเร็จนะครับ ด้านขวานะครับคือองค์เจ้าย่ามณีจันทราพญานาคคู่บารมีนะครับ ผู้มากด้วยเมตตา มากด้วยทรัพย์ มากด้วยอริยทรัพย์นะครับ ท่านเมตตาต่อเหล่ามนุษย์นะครับ โดยเฉพาะสายนาคีนะครับ ลูกหลานนะครับธิดาองค์นาของนาคีหลายๆนะครับ ที่เดินทางมาขอพรต้องบอกว่า ใครก็ตามที่มาขอพรท่านย่ามณีจันทร์นี่ต้องบอกว่าปังมากเฮงมากและก็รวยมากนะครับ หลายคนนะครับหลายสถานที่นะครับ เดินทางมาขอพรท่านย่ามณีจันทร์ที่จังหวัดอุบลราชธานี วังแสนมนตรา ของคุณหนึ่งนาคา และก็คุณเจแสนมนตราที่สร้างขึ้น ต้องบอกว่าท่านย่ามณีจันทร์นี่เป็นนาคคู่บารมี ไม่ว่าพระองค์ดำแสนอินทาท่านจะเดินทางไปที่ไหน จะมีท่านย่าเคียงคู่ และต้องบอกว่าตำนานนาคคู่บารมีที่นี่นะครับ ใครก็ตามเขาบอกว่าที่สร้างนาคคู่บารมีขึ้น ดินแดนแห่งนั้นจะเกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ นาคคู่บารมีขึ้นที่ไหน ใครที่มาขอพรก็จะเกิดอุดมด้วยทรัพย์ อุดมด้วยความสมบูรณ์นะครับทำสิ่งใดไม่ติดขัดนะครับ เงินทองจะไหลมาเทมา เพราะมากด้วยญาณบารมี มากด้วยทรัพย์ในดินสิ่งในน้ำนี่คือวังแสนมนตราลานธรรมพ่อปู่องค์ดำแสนสินทา ย่ามณีจันทร์ครับ